สวัสดีครับพบกับนากาชิมะ Channel นะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกาแฟ แต่ละชนิดกันดูนะครับว่า มีความแตกต่างอย่างไร นะครับดูที่ประวัติก่อนเขาบอกว่าเชื่อว่ากาแฟนะครับถูกพบครั้งแรกโดยเด็กเลี้ยงแพะชาว อาบิสซิเนียประเทศ เอธิโอเปียในปัจจุบันนะฮะ ซึ่งข่าวดีจากการสังเกตพบว่าแพะดูกระปรี้กระเป๋าขึ้นเมื่อกินผลไม้สีแดงของต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งคือต้นกาแฟนะครับซึ่งในช่วงก่อน ศตวรรษที่16กาแฟถูกปลูกโดยชาวอาหรับเท่านั้นคำว่ากาแฟเป็นคำที่มาจากคำว่า อะไรอะกอวะ ในภาษาอาหรับ ถ้าเพี้ยนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วเพี้ยนเป็นกาเว นะครับเป็นกาเวในภาษาตุรกีก่อนที่จะกลายเป็น coffee ในภาษาอังกฤษและกาแฟในภาษาไทยชาวอาหรับหวงแหนพันธุ์กาแฟมากจึงส่งออกเฉพาะเมล็ดกาแฟที่คั่วสุกแล้วเท่านั้นแต่ในที่สุดเมล็ดกาแฟก็ออกมาสู่โลกกว้างโดยการลักลอบนำออกมาโดยชาวอินเดียที่ไปแสวงบุญที่เมกะ และได้แพร่ขยายไปยังชวาเนเธอร์แลนด์และทั่วยุโรปในที่สุดสำหรับทวีปอเมริกานั้นต้นกาแฟถูกนำไปอย่างยากลำบากมากโดยทหารเรือฝรั่งเศสในศตวรรษที่18นะครับในครั้งแรกนั้นมีต้นกาแฟที่เหลือรอดชีวิตบนเรือมาขึ้นฝั่งอเมริกาได้เพียงหนึ่งต้นและได้แพร่ขยายเพิ่มขึ้นจนปัจจุบันดินแดนแห่งนี้ได้กลายเป็นดินแดนแห่ง ที่ มีการปลูกกาแฟมากที่สุดในโลกอีกด้วย แหมไม่ธรรมดา นะครับเราลองมาดูกาแฟแต่ละชนิดนะครับ 1. กาแฟดำชงด้วยวิธีการหยดน้ำอาจเป็นแบบให้น้ำซึมหรือแบบเฟรนช์เฟสเสิร์ฟโดยไม่ใส่นมอาจเติมน้ำตาลได้ผู้คนมักเข้าใจผิดว่ากาแฟดำกับเอสเปรสโซ่เป็นอย่างเดียวกันแต่ที่จริงแล้วกาแฟทั้งสองชนิดนี้มีข้อแตกต่างกันหลายข้อข้อที่สำคัญก็คือถ้วยเสิร์ฟของเอสเปรสโซ่มีขนาดเล็กกว่าเพราะนิยมดื่มให้หมดในอึกเดียว ปกติแล้วเอสเปรสโซ่จะไม่ใส่น้ำตาลหรือนม และคนไม่นิยมเอสเปรสโซ่ที่ชงถูกวิธีต้องมีฟองสีทองลอยอยู่ด้านบนรสชาติของเอสเปรสโซ่จะติดปากหลังจากดื่มนานกว่า 15-30 นาที เรามาดูเอสเปรสโซ่นะครับคือกาแฟที่มีรสแก่และเข้มซึ่งมีวิธีการชงโดยใช้แรงอัดไอน้ำหรือน้ำร้อนผ่านเมล็ดกาแฟคั่วที่บดละเอียดที่มาของชื่อเอสเปรสโซ่มาจากคำภาษาอิตาลีนะครับ เอสเปรสโซ่แปลว่าเร่งด่วนเอสเปรสโซ่เป็นกาแฟที่นิยมมากที่สุดในแถบยุโรปตอนใต้ โดยเฉพาะประเทศอิตาลีและฝรั่งเศสสั่งกาแฟ ในร้านทั่วไปโดยทั่วไปก็สั่งเอสเปรสโซ่ด้วยวิธีการชงแบบใช้แรงอัดทำให้เอสเปรสโซ่มีรสชาติกาแฟซึ่งเข้มข้นและหนักแน่นต่างจากกาแฟทั่วๆไปที่ซึ่งชงแบบผ่านหยดน้ำเพราะรสชาติเข้มข้นและหนักแน่นอันเป็นเอกลักษณ์นี้เองทำให้คอกาแฟดื่มเอสเปรสโซ่โดยไม่ต้องปรุงด้วยน้ำตาลหรือนมและมักจะเสิร์ฟเป็นช็อต นะครับแก้วแบบจอก เพื่อให้ปริมาณไม่มากเกินไปประมาณ 1-2 ออนซ์หรือ 30-60 มิลลิลิตรนะครับ แตกต่างตามความพฤติกรรมการดื่มของแต่ละประเทศนะครับการสั่งเอสเปรสโซ่ตามร้านกาแฟทั่วไปมักสั่งตามปริมาณ single double ช็อตเดียวหรือว่า2ช็อตเอสเปรสโซ่มีความไวสูงในการทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเพื่อไม่ให้เสียรสชาติจึงควรดื่มตอนชงเสร็จใหม่ๆผงกาแฟที่ใช้ขึ้นอยู่กับกาแฟที่บดและจะแปรผันตามระยะเวลาที่ทำกาแฟเช่นเครื่องชงแบบเอสเปรสโซ่เวลามาตรฐานอยู่ที่ 18-30 วินาทีก็ต้องใช้ผงละเอียดแต่หากเป็นการชงลักษณะอื่นเช่น ชงโดย แบบ French press ก็ต้องบดให้หยาบขึ้นและระยะเวลาที่ชงก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับยิ่งหยาบยิ่งต้องใช้เวลานานขึ้นในการชง นะครับ ต่อไปเรามาดูคาปูชิโน่ คาปูชิโน่เป็นเครื่องดื่มในประเภทกาแฟซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอิตาลีคาปูชิโน่มีส่วนประกอบหลักคือเอสเปรสโซ่และนมการชงคาปูชิโน่โดยส่วนใหญ่มักมีอัตราส่วนของเอสเปรสโซ่อยู่1ต่อ3ส่วนผสมกับนม steam นมร้อนผ่านไอน้ำนะครับ1ส่วน3ส่วนและนมตีเป็นโฟมละเอียด1ต่อ3ส่วนเหมือนกันนะครับ ลอยอยู่ด้านบนนอกจากนั้นอาจโรยด้วยผง cinnamon หรือผงโกโก้เล็กน้อยตามความชอบส่วนผสมของคาปูชิโน่ต่างจาก latte macchiato นะครับซึ่งผลประกอบ ไปด้วยนมส่วนใหญ่และนมตีโฟมเพียงเล็กน้อยในประเทศอิตาลีผู้คนมักดื่มคาปูชิโน่เป็นอาหารเช้าโดยเฉพาะโดยอาจมีขนมปังแผ่นหรือคุกกี้ประกอบทั้งนี้อาจเป็นเพราะว่าวิถีชีวิตของชาวอิตาลีมักไม่ค่อยรับประทานอาหารเช้าแบบเป็นกิจจลักษณะคาปูชิโน่และขนมปังเบาๆจึงเหมาะเป็นอาหารรองท้องสำหรับยามเช้าและด้วยเหตุผลนี้ทำให้ ไม่ดื่มคาปูชิโน่ในช่วงอื่นของวันแต่สำหรับต่างประเทศรวมถึงประเทศไทยการดื่มคาปูชิโน่ดื่มได้ทุกเวลาโดยไม่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลาเต้ เป็นภาษาอิตาลีแปลว่านมส่วนในประเทศอื่นจะหมายถึงว่าเป็นกาแฟลาเต้หรือเครื่องดื่มกาแฟที่เตรียมด้วยนมร้อนหรือการเทเอสเปรสโซ่1ต่อ3ส่วนและนมร้อนอีก2ต่อ3ส่วนในถ้วยพร้อมๆกันและจะหยอดโฟมหนา ขออภัยโฟมหนาประมาณ1เซนติเมตรทับข้างบนในประเทศอิตาลีกาแฟลาเต้นี้รู้จักกันในชื่อของ caffè e latte ซึ่งหมายถึงกาแฟกับนมซึ่งใกล้เคียงกับภาษาฝรั่งเศสคำว่า café au lait นะครับกาแฟลาเต้เริ่มเป็นที่นิยมของประเทศอิตาลีในช่วงต้นทศวรรษที่ 1980 ในการชงกาแฟลาเต้บาริสต้าหรือผู้ชงกาแฟนะครับจะใช้วิธีขยับมือเล็กน้อยในขณะรินนมและโฟม นมลงบนกาแฟทำให้เกิดลวดลายต่างๆเรียกว่า latte art หรือศิลปะบนฟองนมในถ้วยกาแฟ มอคค่าในที่นี้หมายถึงกาแฟมอคค่าเป็นกาแฟอาราบิก้าชนิดหนึ่งซึ่งปลูกอยู่บริเวณท่าเรือมอคค่าในประเทศเยเมนกาแฟมอคค่ามีสีและกลิ่นคล้ายช็อกโกแลตแม้ว่าจะไม่มีส่วนประกอบของช็อกโกแลตในมอคค่าเลยก็ตามนะครับอันเป็นเอกลักษณ์ทำให้กาแฟมอคค่าเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนอกจากนี้มอคค่ายังหมายถึงเครื่องดื่มกาแฟที่มีเอสเปรสโซ่และโกโก้เป็นส่วนประกอบเสิร์ฟทั้งแบบร้อนและแบบเย็นใส่น้ำแข็งนะครับ americano หรือกาเฟ่ อเมริกาโน่ คือเครื่องดื่มกาแฟชนิดหนึ่ง ซึ่งมีวิธีการชงโดยเติมน้ำร้อนผสมลงไปในเอสเปรสโซ่ การเจือจางเอสเปรสโซ่ซึ่งกาแฟเข้มข้นด้วยน้ำร้อนทำให้อเมริกาโน่มีความแก่พอๆกับกาแฟธรรมดา แต่มีกลิ่นและรสชาติที่เข้มอันมาจากเอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่เหมาะกับ สำหรับคนที่ชอบกาแฟดำแต่ไม่แก่และหนักถึงขั้นเอสเปรสโซ่ คอกาแฟส่วนใหญ่นิยมดื่มอเมริกาโน่โดยไม่ปรุงด้วยนมหรือน้ำตาล เพื่อดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟของอเมริกาโน่ซึ่งแตกต่างจากกาแฟธรรมดานะครับสำหรับที่มาของชื่ออเมริกาโน่ซึ่งหมายถึงสหรัฐอเมริกานั้น ว่ากันว่าเอสเปรสโซ่เพียวๆนั้นเข้มข้นเกินไปสำหรับคอกาแฟชาวอเมริกา ซึ่งมีการเสิร์ฟกาแฟเอสเปรสโซ่ซึ่งทำให้เจือจางด้วยน้ำร้อนแม้ที่มาของชื่อจะหมายถึงกาแฟสไตล์อเมริกา แต่อเมริกาก็ไม่ได้เป็นกาแฟชาวอเมริกาที่นิยมดื่มนะครับ อเมริกาโน่ก็ไม่ได้เป็นกาแฟที่อเมริกานิยมดื่ม จนกระทั่งยุครุ่งเรืองของกาแฟแฟรนไชส์นะครับ สตาร์บัคในปี 2533 แต่กระนั้นอเมริกาก็ไม่ได้จัดเป็นกาแฟที่ได้รับความนิยมมากนักในอเมริกานะครับ อเมริกาโน่ สุดท้ายกาแฟขาวนะครับ White Coffee เป็นชาสมุนไพรชนิดหนึ่ง ค้นพบที่เมืองเบรุต นิยมดื่มกันมากในประเทศเลบานอนและซีเรีย นิยมทานคู่กับขนมหวานในประเทศทางยุโรปนะครับ บางประเทศจะกล่าวได้ว่า white coffee ในลักษณะของกาแฟใส่นม ในขณะเดียวกัน white coffee ในสหรัฐอเมริกาจะหมายถึงกาแฟที่กลั่นไว้นานจนมีสีคล้ายกับสีเหลืองนะครับ ยังไงก็ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับกาแฟแบบต่างๆนะฮะยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe กด Like กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Nakashima Channel ส่วนคลิปหน้าเรามีข้อมูลดีๆอะไรที่จะมานำเสนออย่างไร ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ